RLU หรือว่า Rational Lab Use นะครับ โครงการการตรวจทางห้องปฏิบัติการอย่างสมเหตุผล โดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข คิดเผื่อเพื่อคนไทย เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการตรวจวินิจฉัยอย่างเหมาะสมนะครับ อย่างโรงพยาบาลหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทแห่งนี้ถือว่าเป็นโมเดลของความเป็นต้นแบบที่เรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วครับ เพียงแค่ไม่นานในการก้าวสู่บันไดสี่ขั้น ก็สามารถถึงเส้นชัยได้อย่างงดงามนะครับ
จริงๆ โรงพยาบาลหนองมะโมงเนี่ยเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กนะครับ
ครับ
ประชากรเราเบาบาง เราจึงมีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราทำอะไรในโรงพยาบาลเราจะต้องคำนึงสามอย่าง หนึ่งคือเราจะสร้างรายได้อย่างไร
ครับ
สองคือลดรายจ่ายอย่างไร และสามคือเราจะต้องเพิ่มประสิทธิภาพให้ได้ RLU เนี่ยเป็นมาตรการที่ดีมาก เพราะว่าสามารถตอบโจทย์ทั้งสามอย่างของเราได้เลย
ครับ
โดยที่ไม่เป็นการลิดรอนสิทธิ์ของผู้รับบริการ
ครับ
และสามารถเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้รับบริการได้ด้วย
โรงพยาบาลหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทคือต้นแบบ RLU ที่มีกระบวนการเรียบง่ายในสไตล์มินิมอล เน้นการเชื่อมโยงทุกส่วนงาน จัดเรียงลำดับความสำคัญ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ และใส่ไอเดียเพื่อให้เกิดการพัฒนาครับ
รูปแบบการดำเนินงาน RLU ในเฟสที่หนึ่งนะคะ เราก็จะมุ่งเน้นไปที่การลดการสั่งตรวจเป็นคู่นะคะ แล้วก็การลดการสั่งตรวจยกชุดโปรไฟล์ค่ะสำหรับการดำเนินงานในเฟสที่สองนะคะ เราก็ยังคงยึดหลัก small win เช่นเดียวกับการดำเนินงานในเฟสที่หนึ่งค่ะ small win ก็คือการทยอยให้เกิดความสำเร็จทีละน้อยๆค่ะ แล้วก็ค่อยๆ ขยายผลความสำเร็จมากออกไปเรื่อยๆนะคะ โดยการดำเนินงานในเฟสที่สอง เราจะมุ่งเน้นไปที่รายการตรวจวิเคราะห์ที่อาจจะมีความซับซ้อนนะคะ มีความยากในการวิเคราะห์ข้อมูล หรือว่าการกำหนดมาตรการมากกว่าในเฟสที่หนึ่งค่ะ เราก็มีความมุ่งมั่นที่จะเกิดการพัฒนางานนะคะ อย่างเช่น RLU เนี่ยค่ะ เราจึงคิดที่จะสร้างเครื่องมือนะคะ ที่จะมาช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ในขณะเดียวกันเนี่ยค่ะก็จะสามารถลดภาระงานของบุคลากรผู้ปฏิบัติงานได้ด้วยนะคะ จึงเป็นที่มาของการโปรแกรมช่วยคำนวณตัวชี้วัดขึ้นมาค่ะ
ประโยชน์กับองค์กรเลยความสำเร็จคือ ตรงนี้ลดรายจ่ายให้โรงพยาบาลได้เป็นอย่างดีทำให้เกิดทีมเวิร์กอ๋ออันนี้สำคัญมากเลย
นี่สำคัญฮะ
ทำให้เกิดการเชื่อมโยงบันไดสี่ขั้น ผ่านการทำงานโดยการคุยกันบ่อยๆทำให้เกิดการพัฒนาไปจนถึงความสำเร็จ อันนี้ทำให้เกิดทีมเวิร์กที่สำคัญในโรงพยาบาลครับ
จากความมินิมอลเล็กๆ กลายเป็นพลังที่เชื่อมโยงขับเคลื่อน RLU ในแบบช้าๆ แต่ยั่งยืนนะครับ จนเป็นผลสำเร็จภายใต้ปัจจัยสำคัญคือกำหนดเป้าหมายเล็กๆ ค่อยเป็นค่อยไป ทำทีละน้อยไม่กดดัน สร้างพลังบวกให้ทีมงาน พัฒนา ไอ ที แบ่งเบางานดี กำกับติดตามสื่อสาร และพัฒนางานสม่ำเสมอครับ โรงพยาบาลหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทสามารถประกาศความสำเร็จได้อย่างภาคภูมิใจว่า แม้จะเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็ก แต่ก็ก้าวสู่ความเป็นหนึ่งในการเป็นต้นแบบ RLU ได้นะครับ วันนี้ RLU คือความท้าทายที่รอการพิสูจน์และเห็นผลลัพธ์ได้จริง Rational Lab Use กำลังขับเคลื่อนโครงการอย่างเต็มสรรพกำลัง ภายใต้เจตนารมณ์ที่ว่าผู้ป่วยปลอดภัย ทรัพยากรถูกใช้อย่างคุ้มค่า RLU Hospital